ลัคนาราศีมิถุนค่ะ ไปต่อค่ะ เท่าที่พลังคนแก่คนนี้จะไหวนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้ หมวยชอบนะ เป็นไพ่ของ Judgment มา จริงๆก็ชอบทุกสำรับแหละ ถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อมานะคะ เต็มตู้ไปหมดเลย มา เดี๋ยวเรามาดู energy ของชาวมิถุนละกันเนาะ ว่าความรักณปัจจุบันเนี้ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ วิ่งสองรอบสนามก็ยากแล้วทุกคน อืม รู้เลยอะ แก่แล้วไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้เนาะ ทุกคนจริงๆ บางคนก็บอกพี่หมวยแก่แล้วแก่เลยนะคะ หมวยโดดถีบย้อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ต้องเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนีไม่พ้น รอเล่นทุกคน หยาบคายนิดนึง สองถ้วยค่ะ อัศวินถือดาบ โดดถีบยอดหน้าเลยค่ะ The Fool แปดไม้เท้า ห้า ห้าไม้เท้า สับสนอะไร เดี๋ยวเปิดให้หมด เด็กถือถ้วย สิบถ้วย อ่ะ มา สับสนเพราะติดรักสนุกหรือเปล่า นะคะ อย่าเจ้าชู้นะบางคนนะ ก็มันดีอยู่แล้ว เป็นคู่กันอยู่แล้ว บางทีอาจจะแบบ เอ่อ เถียงกันรายวัน เพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน คุณเชื่ออะไรมะ การอยู่ทุกวันก็ควรที่จะรักษา บางคู่นะ อยู่ไกลกันน่ะ แล้วเหมือนแบบไม่ได้กอดกัน ไม่ได้ดูแลกันในยามที่ป่วยไข้อ่ะ คุณก็คือเหมือนแบบ อันนี้ทัศนคติของหมวย คุณก็คือโชคดีแล้วที่ได้อยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้กัน ก็ควรที่จะรักษา แต่ว่ามานั่งเหมือนแบบว่าจำเจอยู่ใกล้น่าเบื่อหน่ายอะไรเงี้ย ก็ควรพูดกันปรับเปลี่ยนกัน หรือว่าอาจจะมีสเปซห้องใครห้องมัน หรือ อาจจะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เพราะว่าบางคนอยู่ไกลกันแล้ว ขาดสิ่งนั้นน่ะ คุณก็ควรที่จะแบบ อืม เอ๊ะ ลองดูซิ เอะใจซิว่าคู่เราอ่ะ มันดีกว่าคู่ไหนๆนะ ที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็อย่างงี้งะนะคะ เอาแต่ใจก็คือเหมือนแบบเป็นเส้นตรงกลาง เนาะห้าสิบห้าสิบนะคะ เป็นเพื่อนกันได้ คุยกันได้ ถ้าเป็นคู่ชีวิตเป็นคู่รักกันแล้วอ่ะ มันก็ต้องเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ เออสำหรับความคิดหมวยนะคะ แล้วก็เออ ไม่มีอะไรมากเลย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ชาวราศีมิถุนอ่ะ อาจจะพุ่งตรงไปทำอะไรเพื่อคนรักมากเกินไป แล้วก็บางทีก็ติดสนุกติดเพื่อนติดสังคมเกินไป แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ครอบครัวก็ยังดีอยู่ ความรักก็ยังมั่นคงอยู่ อันนี้เปิดแถมให้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้ชาวมิถุนน่ะ ก็คือเหมือนแบบ เออมีความสุขกับคู่รักดีมากเลย แล้วก็ เออเนี่ยเห็นไหม The Lover เป็นคู่กัน แต่อย่าติดเล่นติดเจ้าชู้ติดคุยมากมันไม่ดีนะ เพราะว่า เออเซนส์ของผู้หญิงอ่ะ มันมีแหละทุกคนอ่ะ อืม มา อย่าไปอาบน้ำเงี้ยว มา Energy ของฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าดาบ ไม่ดีเลย Strength นะคะ The Sun <coughs> The Empress เก้าดาบ สี่ดาบ ก็อาจจะจับผิดกันได้แล้วก็ ทะเลาะกัน ตามที่หมวยบอกนะคะ แต่ก็ไม่แยกกันหรอก นะคะ ด้วยความเจ้าชู้ของมิถุนเนี่ยแหละ รักสนุกเนี่ยแหละ ติดเพื่อนเนี่ยแหละ ก็อาจจะทำให้คนรักน้อยใจได้ มีเรื่องที่อกหักกัน บางคู่อาจจะจับผิดกันได้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่นิ่งเงียบสยบความเคลื่อนไหว บางสิ่งบางอย่างอ่ะ เขาก็เหมือนแบบ ในตัวของเขาอ่ะมันดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นโลกทั้งใบให้คุณมิถุนเนี่ยแหละ แล้วก็เขาอ่ะก็เหมือนแบบ เหมือนพ่อเหมือนแม่ที่คอยดูแลมิถุนอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนรู้สึกอึดอัดเจ็บปวดนะคะ เก้าดาบ บางคืนก็นอนไม่หลับสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่เขาอ่ะก็พร้อมที่จะมอบความรักความเข้าใจความเมตตาให้ชาวราศีมิถุนอยู่เนาะ ก็ ประคับประคองไว้ดีๆนะคะ อันไหนที่ลดได้ก็คือต้องลดนะคะ ในเรื่องที่หมวยเตือนไป ความติดเล่น ความมีสังคมติดเพื่อนเจ้าชู้เนี่ยนะคะ บางทีหันมาเขาไม่อยู่แล้ว อาจจะไปไกลแดนโพ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะแบบ <laughs> ไม่ได้มีการล่ำลาด้วยซ้ำเนาะ อืม อย่า อย่าทำแบบนั้น คือ คนรักถ้าเรามีใจให้ใครแล้ว เราควรที่จะต้องใส่ใจ ถึงแม้จะไม่มีเวลา ทุกคนไม่มีคำว่าไม่มีเวลาหรอก ถ้าเรามีใจให้คนนั้นน่ะ นั่งอึนั่งเยี่ยวอ่ะ ก็ส่งเมสเสจหรือวิดีโอคอลได้นะ เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะหมวยเชื่อว่าไม่ว่ายุ่งแค่ไหนอ่ะหมวยอ่ะเป็นคนยุ่งมากนะไม่ว่ายุ่งแค่ไหนอ่ะถ้าหมวยมีมีใจให้ใครแล้วอ่ะหมวยก็จะมีเวลาให้คนรักเสมอแม้กระทั่งหนึ่งนาทีวินาทีในการขับรถอย่างเงี้ยเราก็สามารถส่ง message ได้ มาดู Romance Angel กันนะคะว่า จะ guideline นำทางความรักครั้งนี้ว่าไงบ้างนะคะ ฮันนีมูน อ่าคู่บุพเพสันนิวาสนะคะ นี่ wedding อ๋อมีความห่างกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ มี passion ด้วย มีทั้งแรงดึงดูด มีทั้ง อ่า passion ก็เป็นเรื่องที่เอ่อมีถุนเนี่ย มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีการเดินทาง บางคู่อาจจะแบบแต่งงานกันนะคะ แล้วก็ไปท่องเที่ยวได้ เร็วๆนี้ก็จะอาจจะแบบวางแผนแต่งงานกันนะคะ ผูกข้อไม้ข้อมือก็แล้วแต่พิธีเล็กพิธีใหญ่เนาะ ตามเท่าที่หมวยเห็นเนาะ มา คำตอบของนางฟ้าสุดท้ายปิดจบความรักของคุณทั้งคู่ว่าอย่างไรบ้างนะคะ No ค่ะ ไม่ทะเลาะกันนะ ทุกอย่างกำลัง success นะคะ No need to worry ค่ะ Ask your angel Look for a sign ใต้สำรับเป็น listen to your intuition นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าครั้งนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามันราบรื่นดีอยู่แล้ว เว้นเสียแต่ว่าตัดนิสัยส่วนตัวออกไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียคนคนนั้นไป บางทีอะเสียไปแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ่อจะต้องรักจะต้องรักษายังไงก็ เออลองให้แบบว่าเป็นวักเป็นเวแล้วเนาะ ไพ่โซดิแอกนะคะ ไม่ค่อยร่าเริง คนแก่ไปวิ่งมา ดูซิว่าราศีลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องบ้างนะคะ Aries ค่ะ ราศีเมษเป็นธาตุไฟ Sagittarius ค่ะ ราศีธนูเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แล้วก็ Cancer ค่ะ ราศีกรกฎเป็นธาตุน้ำนะคะ ขอจบชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมวยก็ดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีมิถุนบางท่านก็ดูเพื่อเป็นการ guideline นำทางนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำทำงานต่อแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ